เราอยู่ที่ร้านรินนะอ๋อ
ยัง
รอคิวนิดนึงเคยเป็นดารา
ยัง
รอแป๊บนึงนะ
ปะเนี่ย เออหนูต้องรอคิวกล้องก่อนแล้วพอนักข่าวถามหนูค่อยตอบคำถามแรกลูก
ได้ ใช่และหนูก็ต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อน
อ่ะเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยเอาแบบกระดาษเลยเอาหยวกกล้วยอ่ะ
โอเค เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปเรียนต่อแล้ว
อ่ะไปลูก
อ่ะ
อีก 2
ใช่ฝาก
วัน
วัน
เนื้อเช็ด
นี้ครับ
เนี่ย
ตัวค่ะ
โอเค มีแคมเปญพิเศษของทางลินด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้คือ It's a Bow Day นะคะเป็นคอลเลกชันนะคะ
อุ้ย สินค้าเข้าเฉย
พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะโบ
โอ้เหมาะกับเราเลยเออ
เออ
ใบนี้เลยค่ะ <laughs> ก็เป็นคอลเลกชันที่เราได้มาร่วมทำงานแล้วก็ร่วมถ่ายแบบกับทางลินค่ะตอนนี้ก็เป็น new collection เลยแล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่ของโบก็จะมีเป็นในไลน์ของผู้ชายด้วย
อ่า
ปกติคนก็จะคิดว่าลินเนี่ยอุ้ยของผู้หญิงทั้ง
มีแต่ของผู้หญิง
อ่า
นั้นแต่ครั้งนี้ของผู้ชายสวยมาก
อืม เออ
อืมอย่างของโบไปนี้พิเศษยังไง
ใบนี้นะคะ
เออ
อ่ะเอาเลยค่ะคุณลูกค้าขา
มาแล้วค่ะ ขาปัก
ยังไง
คุณลูกค้าค่ะนี่ฟังเสียงนะคะ
ตะกร้าแล้วค่ะ เออ
เออ
ใบนี้ค่ะชื่อไอว่านะคะตัวนี้ก็คือจะมีความ luxury a little bit
อ่า
เออ
luxury
Yeah
and
ว่าใคร
a little ฮะ
ว่าใคร
ว่าไอว่า
ไอว่าอ๋อ
อ่
ใช่
ไอว่า
า
ยูไม่ต้องว่า
ไม่ได้ว่า
<laughs>
เอ้ย
โอ้ท้อ ใบนี้ก็จะอย่างที่เขาบอกค่ะก็จะมีความสวยแล้วก็มีความ modern แล้วก็ติด luxury นิดเพราะว่าตัวนี้นะคะ
เออ
material เขา is a gold chain
ว้ายแปลว่า
อ่า
แปลว่า ไปเลยน่าจะชิน
อ่า
ใบนี้ค่ะ
สะพายแล้วมันสวยแค่ไหนคะ
อืม
โห
อู้นี่สะพายแล้วเป็นไงล่ะ
แบบ
โอ้โห
ยังไม่สวยใช่ไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
สะพายแล้วสวยเหมือน
สวยแล้วนี่สวยเลย
สวยสวย
พี่เปลี่ยนแว่นไหม
เอ้ย
หนูยังไง
ใช้เวลา
อาจจะเป็นที่เลนไม่ดี
สะพายแล้วสวยเหมือนโบเลยไหม
เออ
โหหนูว่าสวยกว่า
โอ้
เออ
อุ้ยงั้นต้องซื้อละ
ย งั้นต้องซื้อละโดยเฉพาะพีท
ต้องมี
ไม่แล้วมันก็สามารถถือได้หลายแบบด้วยไหน
ไหนลองถือดิ
เออยังไงยังไง
เมลดาลองถือดิ
ไหนลองถือดิลองถือดิ
ยังไงเออมา เออฝากเขาถือก็ได้
เอาอีกแล้ว
ปกติเออ
เออ
ก็ออกไปเลย เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
เ
เฮ้ย
เป็นไง
ดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
โคตรสวย
งานนี้ไม่ได้จ้างกู
เออ
อ่า
ค่ะ
เออ
สะพายของสะพายไปรู้
ใครที่สนใจ
สำหรับใครที่สนใจนะคะเข้ามาช้อปปิ้งกันได้ค่ะที่ลินนะคะทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะหรือว่าถ้าของเยอะจัดก็จะที่นี่เลยค่ะที่
จ้ะ เออ
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ลาดพร้าวมีหมดกี่สาขาเอาบอกเขาไป
มีทั้งหมดนะคะกี่สาขานะคะคุณพี่
หลายสาขา
หลายสาขาทั่ว
หลายสาขา
ตามห้างตามห้างดัง
ประเทศ
ก็เขาบีบบอกมาแค่นี้ไง
อ๋อ
ไม่เป็นไรเออ
ตามบีฟตามบีฟ
โบช็อปบ่อยไหมลิน
โบเร็วมากเลยอะ
ค่ะ
เรามาช็อปบ่อยไหมลิน
โอ้โหเรียกได้ว่าเขาออกตลอดเวลานึกว่าบ้านหลังที่สอง
อ่า
เขามาทำอะไรเขามาทำอะไร
เออ
เขาส่องกระจก แล้วก็เดินออกไป
มามาดู
เขามาซื้อมาช้อป
เออมา
เขามาซื้อ
ปิ้ง
ดูคอลเลคชันใหม่ๆมั้ง
สิพี่ คอลเลคชันใหม่เขาต้องอัปเดต
เออ อ่ะถูกต้อง
เออ
เพราะว่ากระจกในร้านเขาสวยจริงๆ
อ่
ฮะ
อะ
รองทงรองเท้ากระโปรงกระเป๋าแว่นตรงแว่นตาเออเมื่อกี้แต่แว่นตาสวย
มีครบทุกอย่าง
ใช่ไหมเห็นหยิบเสือเป่าไปแล้วอันหนึ่งนี่
ใช่ เอ้าอย่าไปว่าเขาอย่าไปบอกคนอื่น
เออ
เออ
เพราะว่าไอว่านะคะ
เออ
เมื่อกี้ไปดูแล้วแบบมีแบบ เล็งไว้กี่อัน
โห
ที่จะหิ้วกลับบ้านวันนี้
โบอ่ะจริงๆ อ่ะ
This one, this one.
I take oral
โอเค
ว้าย
yes
อุ้ยสำเนียงดีมากเลย British
British accent
โอ้ว้าว British accent
accent
เอ้ย
เออต่อไปพูดภาษาอังกฤษหมดเลยนะ
อะไรติดในคอ
Yo yo
ทั้งไลฟ์
I can speak English.
เออ
อย่า
ยาวไปเลยนะยาวทั้งไลฟ์เลยนะ
So yeah, I can.
เออ
เออ
เออเออ Can you introduce your product นะ
ใครขึ้นซ้
My product is a bag.
Yeah
อ่า
Yes, not turn around. It's a bag, just bag นะ
Yeah <laughs> No, not same ค่ะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันคนละ
คนละ bag คนละ bag
อ๋อคนละ bag คนละ
bag
bag. Yes.
เออ
And this one is glow. This one is ivory.
เออ
Yeah.
วันนี้ธีมลูกค้าต้องการติดแกรมไหม หรือติดตลก
What are you talking about? I'm not understand Thai.
Oh, I'm sorry, I'm saying Thai.
อีก2 วันจะไปอังกฤษแล้ว
ซ้อมไง ซ้อมเออจะไปอังกฤษแล้ว
มี53สาขาด้วยมี
50 สาขา
อุ้ยอันนี้อ๋อเหรอซิเพิ่ม
53สาขา
53 53
เอาไปอย่า
53
53
53 store.
store
Yes,
in the all Thailand.
in all Thailand.
Yeah.
Yo,
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
all Thailand.
เออไทยแลนด์ไป
Yeah.
Yo, yo, yo,
ได้
Ho
Thailand.
ho
Thailand.
ho no no no
Thailand.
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 Yeah.
ซ้อมแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
อ่ะลองเป็นภาษาไทยบ้าง
2 วัน
เออเราเป็นภาษา
ภาษาไทย
อ่ะฝากเป็นภาษาไทย
ไทย
ฝากเป็นภาษาไทยหน่อย
หน่อยลูก
Yo.
นะ
ไทย
อะไรวะ
ไทยได้แล้ว
ภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยค่ะมา
เออเออ
อ่ะฝากเป็นภาษาไทยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเรามี53สาขานะคะในประเทศไทย
จ้ะ
อืม
อืม
อ่ะแค่นั้นเลย
ไปช็อปได้เนาะ
ฝากเยอะๆอีกฝากเยอะ
ไปช็อปกันได้ไปช็อปกันได้
ตาม
ไปช็อป
เออ
เชิญชวนเชิญชวน
กันได้ มาช็อปกันได้เยอะค่ะสำหรับใครที่ยังหาสไตล์ที่ใช่หรือว่าแนวที่ชอบไม่เจอนะคะมาเจอกันได้ที่ลินค่ะขอบคุณค่ะ
นี่
เออ
ผ่านมา5 นาที5
อ่ะมา
นาทีแล้ว
อ่ะเยอะเหรออุ้ย
อีก2 วันเดินทางแล้วภาษาอังกฤษ
น้อยไป
อ่ะ
อะไรนะคะ
ขอถามเรื่อง
อีก2 วันเดินทางภาษาอังกฤษคล่องแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหเราจะคล่องในงานค่ะเพราะว่าเราไปเรียนเราจะไปเอาภาษาอังกฤษมาตั้ง2
เออ
เดือนกลับมาแล้วคล่องเลยแน่นอนค่ะ
อ่าอันนี้คือนี่ขนาดยังไม่เริ่มนะเนี่ย
อ่ะบอ
โอ้โห ก็มั่นใจเกินฟังยังไม่รู้เรื่องเลย
เรายังยึด
แสดงว่ากลับมาคือสามารถรับงานแบบ interview ภาษาอังกฤษได้เลย
Yes, I can interview อะไรล่ะ I can interview myself
เออ อ่า
and everything in your products.
อ่า
I can interview everything
เออ
every time.
สัมภาษณ์ product ทำไมประเด็น
รู้แล้วว่าทำไมต้องไปเรียนต่อ
เข้าใจยัง
เออเออ
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วว่ามันต้องไปเรียนเออ
ใช
สำเนียงได้ก็พอเนาะ
่ อ่ะ yes
yes
อย่าทุกวันนี้คือ
ซ้อมพูดเหรอ
ฝึกกับอเล็กทุกวันไหมเวลาคุยกันโทรศัพท์
คือเขาว่ากันว่าแค่สำเนียงถูกต้อง
เออ
ก็เข้าใจ
อ่า โอเค
เออ
yes
รีวิวมาเข้าได้ไหม
เป็นไรอ่ะ
ซ้ำนี่ละกู กลับมาเป็นตัวเองเถอะ
ซ้อมเสร็จยังคะ
อุ้ยกล้องมันชัดจังวะ
อ่ะโบเข้าขอถามเรื่องที่จะ
โบ
อ่ะทีนี้จะเอาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนาะ
เออ
อ่ะโบ
หมดแล้วหมดแล้ว
กลับสู่ข่าวคราว
ที่เราจะฟ้องที่เราจะฟ้อง AI ภาพตัดต่อ
ล่าสุด AI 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 ยังไงเกิดอะไรขึ้น
โคตรจะท้อเลยพี่มันแบบ
ทำไม
คือจะทำบางทีก็ทำให้มันไม่เหมือนกันเลยเนาะแต่ละตัวเสื้อลงเสื้อในอย่างเงี้ย
เขาเอาเราไปตัดต่ออะไรยังไง
มันจริงๆอีเวนต์นั้นน่ะก็คือพี่ๆทุกคนก็ไปแหละมันคืออีเวนต์งานดรเมคลินิก
อ๋อ
ก็คือ AM International Hospital
อย่า
yeah ซึ่ง
เห็นปะล่ะมันออกเอง
จริงจังจริงจัง หมดแล้ว
เรายังจริงจังได้ไม่กี่นาทีหรอก
เออ
ก็คือ มันเป็นตรงที่เราอยู่ตรงหน้า backdrop ของโรงพยาบาล
เออ
และแต่ว่าเขาชุดวันนั้นใส่สีขาว
เออ
สำหรับใครที่อยากจะทราบนะคะว่าตรงนั้นเป็นอะไรยังไง
คนที่ใส่ใจ
คือฉันจะไปนั่งใส่บาร์ทำไมตรงที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่
เออ
คือแบบแล้วคนก็บอกว่าโหสมัยตั้งแต่แบบนู่นนี่นั่นอ๋อเป็นคนแบบนี้เองเหรอบอกเดี๋ยวนะ ไอ้พวกที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ
คอมเมนต์
ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์อะไรเงี้ย
เออ
ไอ้พวกที่มีตรรกะแบบนี้หรือว่าไอ้พวกที่อยู่ในโซนของไอ้พวก ถ้าใช้คำภาษาดูไอ้พวกเลี่ยนงูนอะเนาะ
เออเออเออ
ไม่ได้แบบ หนูไม่ได้พูดตรงตัว
พวกมีอารมณ์พวกมีอารมณ์
เออพวกแบบ
ใช่
พวกหมกมุ่นหมกมุ่น
เออหมกมุ่น
ไอ้พวกหมกมุ่นน่ะ
เอออันนี้ดีกว่า
แหม ไอ้พวกหมกมุ่นน่ะมันได้โอกาสพิมพ์มันก็จะพิมพ์
อืมอ่า
มันก็หนูก็เลยรู้สึกว่า สมองก็อยู่นี่
อืม
ตาก็อยู่นี่ทำไมถึงคิดได้แต่อะไรอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม อ๋อ
ไม่ขึ้นสูงสักทีสมองก็มีทำไมไม่ขึ้นสูงเลยสักคน
เออ ไอ้ด่าเขาใช่ไหมอย่ามามองทางนี้เยอะ
ด่า
กังวล
ไม่ด่าหรอกหนูก็ชื่นชมนะเขาก็เก่งนะก็ถือว่าเป็นการใช้
อ๋อ เออ
AI ที่เหมือนมากๆเลย
แต่มันผิดทางไงผิด
มัน มัน
แต่ไม่ใช่อะไร ทำเล็กไปหรือเปล่าคะเนี่ย
คืออันนี้คือเพิ่งโดนเลยหรือว่าโดนมานานแล้วโบ
ทำ
จริงๆมันก็โดนมาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้คอมเมนต์มันเริ่มแบบว่าเกินเหตุไปนิดนึงเริ่มแบบว่าคิดไปเองเริ่มไปแบบ
เออเออ
มันเกินเลยอ่ะ
เขาทำหลายภาพไหมที่เราเห็นที่เราไป
เออ
เจอ
หนูว่าส่วนตัวหนูเพิ่งเห็น ภาพนี้ครั้งแรกแต่ว่าอันอื่นจะเป็นแบบว่าคลิปแล้วก็เอามาบอกมาพูดประมาณว่าแบบโอ้ยวาสนาคนนั้นวาสนาคนนี้
เออ
ขาวเนาะ
เออ
เนียนเนาะ
เออ
ว้าวโหบุญพา แม่ให้มา
เออ
คือบอกว่าเห็นตลอดพวกนี้
เออ
คือแรกๆหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะหนูก็แค่รู้สึกว่ามันก็จริงที่เขาพูดเพราะว่าเราก็สวยเชฟไปจริง
อ่า
ไหนบอกจริงจัง
ก็จริงจังแต่ก็รู้สึกว่าก็คือถ้าจะพูดเกินไปขนาดนี้คืออย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่หนูมีอ่ะ
เออ
แม่พี่ก็มีเหมือนกัน
เออ
แต่ภาพนี้ใครส่งมาให้อะครับหรือว่ารู้ข่าวจากไหน
เรา
คือคนใกล้ตัวแหละ เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคอมเมนต์เริ่มแบบเ
เริ่มแรงขึ้น
มันคุกคามเกินไปแล้วเออ
กินเลยไปแล้วใช่ ก็คือของแบบนี้ก็ควรจะต้องกลายเป็นตังค์บ้าง
อ่า
ช่วงนี้เราจะได้ไปบินต่อ จะได้ไปต่อยอดกันมีตังค์เพิ่ม
อ่า อ๋อจะเป็นค่าตั๋วเครื่อง
อันนี้คือเราได้
ณตอนนี้คือเราดำเนินการ
บิน
ดำเนินการไปคนทำ
แล้ว
เจอแน่
อ่า
เออ
ไอ้พวกพิมพ์เก่ง
อันนี้คือฟ้อง
อ่า
แคปไปหมด
ฟ้องเลยเหรอ
ไปกี่คนดำเนินคดีไปกี่คน
ฟ้องไปกี่คน
กี่ account
จริงๆอะเท่าที่ทำได้เนาะเท่าที่ทำได้
อืม
เพราะว่าเงินชั่วเนี่ย ก็ควรจะเอาเงินตรงเนี้ยไปช้อปปิ้ง
เออ อ่า
อุ๊ยอยากซื้ออะไรดีนะ
อ่า
เออไม่แต่ก่อนอันนี้คือ
อันนี้คือโบจะฟ้องคนตัดโบจะฟ้องคนตัดต่อภาพ
ไม่รับ
หรือว่าคนโพสต์
คนคอมเมนต์คนแชร์คนยังไงบ้างคะฟ้องใครบ้าง
จริงๆ ถ้าทำได้ก็อยากทำหมด เพราะ
อืม
อืม
ว่าก็ควรจะมีสติในการคอมเมนต์มากขึ้น ไม่ใช่ว่าจะใช้ส่วนล่างคิดอย่างเดียว
อืม เออ
เลือดอาจจะลืมไปเลี้ยงสมอง อาจจะไปเลี้ยงช่วงล่างเยอะเกินไปนิดนึง
เออ
ก็เลยรู้สึกว่า
ช่วงลา คนอีสานมาอีกเออ
แหม่ละค่ะคนอีสาน
เออ
ตัวต่อต่างก็คือกัน
เจ้า
อันนี้จะจริงจังกันกี่โมงเนี่ย
จริงจังอยู่
อ่า
สัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงจัง แต่ที่ในศาลเรียบร้อยละ
อืม อ๋อ คือยื่นฟ้องไปแล้ว
ยื่นฟ้องไปแล้ว เดี๋ยวทางพี่ๆทีมไอทีที่เป็นคุณตำรวจสุดหล่อทั้งหลายทั้งแหละนะคะก็น่าจะได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วน่าจะเจอไอ้พวก
อ่า อันนี้
กี่คนนะคะโบ
ลุงโรคจิตนั้นกันเยอะเลย
ที่ list ไว้ที่แบบจะฟ้องมีกี่คน
พี่บอลเท่าไหร่ดีคะ
เออ
เอาให้พวกเขาแบบสะดุ้งไปเลย
หนูว่าคนละแสนน้อยไป
เออมูลค่าเมลดาไม่ใช่เท่านี้นะคะ
เมลดาต้องเท่าไหร่
ใช่
50
โหจมูกที่ทำมา
คำนวณไปงั้นเลยเหรอ
ดังที่แบบแก้มา
เออ
จากตกเตียงแล้วงัดขึ้นมาให้ใหม่ก็
เออ
โหหรือว่าคนละล้านไปเลยให้มันจบ
อ่ะเราไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย
เอ้าตอนทำไม่คิด
อ่า
เอ อ
ตอนจะโดนไม่มีตังค์เหรอคะ
เออ
อืม
โซแซ่
เออ
หลายๆหลายๆเคสเขาจะมาร้องไห้นะเสียใจแล้วใจอ่อนไหม
เออมาขอโทษ
เออ
ถ้าเห็นแบบนั้นอ่ะ
ทีหลัง
กระเช้าเอาไหมกระชงกระเช้า
โทษได้ไหม ไหว้สวยๆได้ไหมไหว้สวย
เออเขาจะแบบ บีบน้ำตาแล้วนะ
ปกติก็ไหว้พระอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ต้องมาไหว้หนูหรอกค่ะพี่
อ่
เออ
กระชงกระเช้าก็มีช่วงนี้ยังไม่ป่วยไม่อยาก
า
เออ
ได้แต่ว่า
แล้วถ้าเขาร้องไห้อะคะ
ถ้าเขาร้องไห้ก็จะขอยืนดูแล้วก็ชื่นชมสักนิดนึง
อ่า
เพราะคนที่เจ็บไม่ใช่พี่ค่ะ
โอ้
เออ เออ โบ โบอันนี้เรียกว่าล้างบางไหมเพราะว่าก่อนนี้ไม่ค่อยเห็นโบแบบฟ้องใครจัดการอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยเห็นโบแบบเวอร์ชันนี้เลย
ก็คือเมื่อก่อนอะอาจจะคิดว่าถ้าพวกพี่แบบเลี่ยนงูนก็อาจจะเข้าห้องน้ำไปซะให้มันจบแต่อันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่จบ
เออเออเออ
อืม
คือ พวกเองพูดกันได้ฉันก็จัดการได้เหมือนกัน
เออ
อย่าเพิ่งรีบลบนะจ๊ะไอ้พวกคลิปที่มันมีนมเนมของฉันไว้อยู่เนี่ยที่เอาไปว้าวไปหูกันน่ะ
พอได้แต่
แสดงว่าหลายคนใช่ไหมโบที่
หรอ
list ไว้ที่เราจะฟ้องหลักสิบได้ไหมหลักสิบคนได้ไหม
เยอะค่ะหนูว่ารอบนี้หนูซื้อบ้านได้เลยอะ
โอ้
โอ้
เออ
อุ้ย
อะไรคือจุด 500 ล้านอะ
กะรวย
กะรวยรอบนี้แหละ
อะไรคือจุด
เออ
อะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้โบรู้สึกว่าแบบต้องดำเนินกับเคสนี้แล้วเออ
ที่มันมาแตะเราแล้วเราทำให้รู้สึกว่าฉันต้องลุยแล้ว
เพราะปกติคุณใจดีตลอดเลยอะ
คือเราอะใจดีมาตลอดแหละค่ะแล้วก็เข้าใจด้วยว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่คนจะเห็นว่าเราเป็นวัตถุทางเพศ
อืม
เราเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามคือเขาสวยในแบบของเขาเองอย่ามาเลี่ยนงูนกัน
อืม
คือเก็บไว้ในใจได้ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ไม่จำเป็นต้องปรับอากาศเพราะว่ามันไม่ดีกับตัวเราด้วยหนึ่ง
อืม
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ดูดีขึ้นด้วย
อืม
อืม
มันดูแบบ ไม่เจริญ
อ่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าต้องเจออะไรแบบนี้บ้างอย่ามาเล่นกับ
า
สิ่งที่เขาเกิดมาแบบนี้
อ่า
มันเป็นสิ่งที่เขามีอยู่กับตัวอยู่แล้วอะรู้สึกว่า
อืม
ต้องโดนบ้างแล้วแหละ
อันนี้คือเราเคลียร์คิวขึ้นศาลรอแล้วเนาะ
อืม
หนูเตรียมชุดสวยๆรอแล้วล่ะค่ะ
อ่า
ไม่โบพอจัดการแล้วอะไรเงี้ยแบบดำเนินคดีแล้วอะไรเงี้ยโล่งขึ้นไหม
ฮะ อะไรนะคะ
สบายใจขึ้นไหม
มันก็ยังไม่โล่งหรอกค่ะเพราะว่า มันยังไม่ได้แบบว่า complete 100% ถ้ามัน
เออ
complete ทุกอย่างก็อาจจะโล่งแต่ว่านี่ไม่ได้สร้างศัตรูนะคะเพราะว่าพวกพี่สร้างกับหนูก่อน
อืม เออ
แล้วฝั่งพี่อเล็กว่าไงบ้าง
เออ
ที่เรา
เดือดไหม
พี่เล็ก โบได้ส่งให้พี่เล็กดูยังก็ไม่รู้
feedback กลับมายังไงบ้าง
อืมว่าไงบ้าง
เขาก็มีบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้เป็นแบบไหนก็ได้พ่อแม่เรายังไม่ว่าเลยแฟนเรายังไม่ว่าเลยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราแต่งตัวค่อนข้างจะเซฟมากๆแต่สิ่งที่คุณอยากจะไปเห็นเพิ่มเติมก็ดันไปใส่
อืม อืม เออ
AI เพิ่มอะไรเงี้ยก็เลยนั่นแหละค่ะก็
อ่า
รอรับหมายศาล
ช่องทางมันมีช่องทางไหนบ้างที่เราฟ้องโบคือ Facebook TikTok หรือ IG หรือแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะเพราะว่า
หรอ
ใน YouTube ก็มี
อ๋อ
ใน Facebook ก็มี Instagram ก็มีบ้างแต่ Instagram จะน้อยแล้วก็จริงๆก็จะมีในX
เออ
ก็มีค่ะแล้วก็ในมันอ่านว่า
อืม
Thread เนาะก็มีเหมือนกันคือคอมเมนต์จ้างเลยบางทีก็สนุกกันจนลืมไปว่าคำพูดเป็นเงินได้เหมือนกัน
อืมอืม
อื
อ่า
ม
ก็คือไม่ต้องมาขอโทษอะไรทั้งนั้นฉันไม่ฟัง
อย่าง
ไม่รับเนาะไม่รับคำขอโทษ
ก็ ไม่ไก่เกลี่ยไม่อะไรเลย
ไม่เกี่ยวทั้งนั้นค่ะหนูรู้สึกว่าอะไรแบบนี้คุยไปก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะเพราะว่าตอนคอมเมนต์เขาก็ยังไม่คิดเลย
อืม
ตัวพี่เล็กเองก็
น่าจะไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
ตัวพี่เล็กเองก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เราจัดการใช่ไหม
อืม
เอาจริงๆนะตอนนี้พี่เล็กอะยังไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ายังไม่ได้คุยกันนางถ่ายภาพยนตร์อยู่
อ๋อ อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของเราด้วยแหละเราต้องจัดการที่ตัวเองก่อนถ้ามันจัดการได้ก็จะดีกับตัวเราเอง
เออเออ
นะฝากบอกเขาเลยเราหมายศาลฝากบอกอะไรคนเหล่านั้นไหม
อย่าเพิ่งลบคลิปนะคะอย่าเพิ่งลบรูปนะคะอะไรที่ตัดต่อหรือว่าเรื่องที่เขียนแต่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งลบนะคะเก็บไว้ก่อนเนาะแบบ กำลังสร้างบ้านอยู่พอดีเลยอยาก
ไม่
เออ
ได้ตังค์
ถึงเขาลบเราก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วใช่ไหม
แคป <laughs> ไปหมดแล้วค่ะไม่ต้องห่วง
เอ
ไม่ทันเขาไม่ทันเออลบไม่ทัน
อ
อ่า
แล้วใน อ่าฮะในด้านความปลอดภัยล่ะด้วยความที่เขาพูดถึงในแง่
อ่ะ จะบิน
อืม
แบบ
คุกคามเรา
อนาจารนิดๆหนูต้องเพิ่มความปลอดภัยอะไรไหมคะ
เอาจริงๆนะคนที่เจอตัวหนูอะเขาไม่ค่อยกล้าทำอะไรหนูหรอกเพราะว่าหนูเป็นคนเสียงดังแล้วก็เป็นคนพูด
อืม เออวายวาย
แบบถ้าใครเข้ามาใกล้เราก็พูดอยู่แล้วอย่างเงี้ยต่อให้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าทำเกินเลยกับเราอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
บางทีอาจจะเดินมาแล้วก็แบบ จับก้นบ้างอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
อ๋อเหรอ
ก็ว่า คุณพี่จับก้นทำไมเนี่ย จับก้นหนูเหรอ
เออ
นุ่มไหม
เออ
ดีใช่ไหมคะขอจับคืนบ้างสิ
เออ
อะไรอย่างนี้
อุ้ย
เออแล้วแสดงว่าเราเคยโดนคุกคาม
เธอเคยโดนเหรอ
เค
ถึงตัวเบอร์นั้นเลยเหรอ
ยมีค่ะบางทีแบบ
ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อ๋อ
เราคือผู้หญิงบางทีมาจับเราอ่ะเราก็ไม่คิดอะไรหรอกเราก็แบบ
อืม
มาจับก้นใช่ไหมนี่แน่นี่แน่เราพูด
เออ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 
เราก็ ไม่ให้ได้เปรียบแน่นอนเรา
เออเอาคืน
เราตอบกลับ
แล้วผู้ชาย
เออ แล้วผู้ชายอ่ะ
ที่เขากล้าด้วยเหรอ
ผู้ชายถ้าเราพูดปั๊บอ่ะก็จะมีพี่ๆช่างหน้าช่างผม
ช่วย
เตรียมตุบตับมันเลย
อ๋อเหรอมีทีมรวบ
มีค่ะมีทีมรวบ
มันโดนอย่างนี้มานานแค่ไหนโบหรือว่าตั้งแต่เข้าวงการหรือเพิ่งมาเป็นช่วงนี้
จริงๆก็ตั้งแต่เข้าวงการแล้วค่ะก็มีมาเรื่อยๆแต่หนูแค่รู้สึกว่าตัวเองจัดการตัวเองค่อนข้างโอเค
เออ อ่า คือด่าอยู่แล้วเป็นสายด่าชอดอยู่แล้ว
ปกติหนูไม่ด่าคนนะคะ
อ่
โอ้จริง
เออ
า
ป้า
ปกติโบเรียบร้อยจะตาย
ใช่เดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวจะช็อก
เหตุการณ์ก็คือตามอีเวนต์ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะตามแบบ
โอ๊ย
บางทีเขาก็เขามาในคราบของแฟนคลับก็มีแบบทำมาเป็น
สถานที่ทั่วไป
อืม
แบบว่าขอถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
moment ที่จับมันไม่ได้จับเอว
อ่าจับโกน
มันจับต่ำไปนิดนึง
เออ
แล้วก็เลยว่าเป็นไงพี่ก้นนุ่มไหมใหญ่ไหมอะไรเงี้ย
ไปจับหัวเข่า เออ
จับตาตุ่ม
จับ
อะไรอะ
แล้วเวลาเรา
<laughs>
ถามเขาแบบนั้นเขาตอบว่าไงบ้างเขาแบบ
คุณ
เขาก็เหมือนมีจังหวะเจอของเขาอะไรเงี้ยเขา
อ่า
ไม่คิดว่าเราจะสู้
ไม่ได้ตั้งใจ
อ่
อ่
ค่ะอะไรเงี้ย
า
า
พอเจอแบบนี้บ่อยแล้วคุณแม่ห่วงความปลอดภัยเราขนาดไหนครับ
แม่ห่วงอยู่แล้วค่ะแต่ส่วนตัวแม่ก็รู้แหละว่าลูกก็จัดการได้อยู่ประมาณนึงจัดการได้อยู่ประมาณนึงเหมือนแบบที่เจอในห้องน้ำบางทีก็มีมาทักอย่างที่เคยเล่าไปว่าแบบอุ๊ยตัวจริงทำไม
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่ได้อ้วนนี่ก็ไม่ตัวใหญ่แล้วก็เดินก้มดูก้นเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า
อ่า อ๋อ
<laughs> คุณพี่อย่ายุ่งกับหนูเลยค่ะ เข้าห้องน้ำนะคะอย่างเงี้ย
เออ ไม่เวลาเขาห้องน้ำสาธารณะหรือไปไหนมาไหนโบระวังตัวไหมหมายความว่าเวลาแบบเราโดนอย่างนี้บ่อย
ก็ประมาณหนึ่งเป็นคนเข้าห้องน้ำแล้วก็เรามีทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าอะไรแล้วก็ปิ
อืม
อ๋อ
ดลิปุ๊น้องเอาไว้
เออ
ปิดลิปุ๊เอาไว้
เออ น้องปิดไว้
เอ้าพี่ฟังออกเหรอคะ
เขาเข้าใจกันหมดทั้งประเทศแหละค่ะ เออ
เห็นไหม หนูก็ไม่ได้พูดตรงตัว
เอออันเรียกมารีได้ AI ยังไม่จับ
ก็ปิดไว้หรือว่าบางทีแบบมองขึ้นข้างบนว่ามีใครชะโงกมาไหมอะไรเงี้ย
อ่
เออ
หรือว่าตอนเราเดินเข้าห้องน้ำมีใครเดินตามเข้ามาไหม
า อืม
คือเป็นคนระวังแบบเป็นคนมองเห็น360องศา
อ๋อ
อืม
ว่าใครทำอะไร
แต่ก็ไม่ได้เป็นคนถึงขั้นแบบระแวงแพนิคอะไรอย่างนี้
เออระแวงกลัว
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าไอคนที่มาดูเราอ่ะมันต้องกลัวเรา
เออ
เออตอน
กลัวจริง
อ่ะความพร้อมหน่อยความพร้อมหน่อยค่ะจะไปต่างประเทศแล้วเธอ
ค่ะ
เออพร้อมอยู่
ทำงานจนวันสุดวันจะบินแล้วเนาะ
ตรงบินพรุ่งนี้ใช่ไหมโบ
ใช่ไหมคะ
วันที่11
เอ็ด
วันที่11เดี๋ยวบินเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีพี่ๆแฟนคลับไปส่งด้วย
อ๋อโอ้เหรอจะมีแบบ session แบบ hi bye ที่สนามบิน
แปลว่าอะไรนะที่ไฮบาย
อ้าว นี่เป็นอะไรเนี่ยนี่จะไปเรียนอังกฤษอยู่นะเด็ก
เอ้าก็รู้ยังเราว่าทำไมถึงไปเรียน
เออ
ก็ต้องไปเรียนไง
แบบว่าเออเป็นแบบ moment เล็กๆแบบ bye bye อำลาเออ
ใช่ bye bye อ๋อ hi bye bye
เป็น แฟน benefit แฟน benefit ไง
หนึ่งต่อหนึ่งไหม
ไม่ถึงค่ะแต่วันนี้ถือว่าเป็น first time นะโอ้ย my first time
อ๋อ first time ครั้งแรก
ใช่เป็นการแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็นั่งคุยอ่ะ
อ่า
อ๋อเหรอ
หนูไม่เคยทำแบบนั้นกับพี่แฟนคลับเลยเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่ค่อยคุยเขาจะถ่ายคลิปเราอะไรเงี้ยเราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เออเออ
เราถามเขาเขาไม่ได้ถามเรา เขาก็เขินๆนี่เป็นครั้งแรกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะมี feel นั้นละค่ะ
เออ
ใจหายไหมคะอีกแค่ไม่กี่วันเอง
อืม
จะไปละ2 เดือนแน่
หนูอาจจะไม่ใจหายแต่แม่ใจหายแน่ๆใช่เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยแบบตื่นเต้นกับการแบบไปต่างประเทศสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ไปทำงานบ่อย
อ่า อืมอืม เออ
จ้ะอ๋อนึกว่าคุยกับหนู
ไม่ ไม่ได้
<laughs> แล้วแหวก
แล้วกลัวแม่ร้องไห้ไหมอะโบ
หูดีไปหมดเออ
ฮะ
กลัวแม่ร้องไห้ไหมเราไปแม่แบบเออ
อืม
ก็คงร้องไห้ทั้งคู่แหละค่ะแต่ก็อาจจะเป็นแบบ
เออ
feel กลืน
เออ
น้ำลายกลืนน้ำตากลืนทุกอย่างเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยแบบแสดงอาการสักเท่าไหร่
เออ เออแต่2 เดือนแป๊บเดียว
ที่จริงเร็วมากเลยนะเพราะว่าใน2
เออ
เดือนเนี่ยค่ะอาทิตย์2 อาทิตย์แรกเนี่ยก็คือผู้จัดการพี่เบิ้มกับทีน่าไปด้วยก่อน
อ๋อ
อืม
เพื่อเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วยืนเอ๋ออยู่กลาง
อ๋อ
เออเออเออ
ลอนดอนก็จะได้มีคนช่วยแล้วก็ช่วงกลางๆเนี่ยก็จะมีอ่ะน้องเทศหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
อ่ามีเพื่อนละ
น้องเทศไปอยู่ที่ลอนดอนแล้วก็
อ๋อ
ไม่เหงาแล้วแล้วก็มีเพื่อนที่ไทยที่จะบินมาดูบอลด้วย
ปลายเดือน
อ่า
ก็เลยแบบกูไม่ได้พูดแล้วภาษาอังกฤษ
<laughs> ไม่เราก็พูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนเราที่นู่นสิ
เออลองพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนสิ
อ๋อ
มันต้องฝึกนะ
ใช่ใช่ก็ต้องฝึกแล้วก็เดี๋ยว2
เออ
อาทิตย์สุดท้ายพี่เล็กก็ตามมา
เออ
ก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยสักที
น่าจะไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ที่โรงเรียนก็มีน้องที่เป็นน้องคนไทย
เออ อีก
5 คน
อ่า
โอเคไม่ได้พูดละ
ก็เลยว่าเอ๊ะ
จะได้ไหมเนี่ย
น่าจะพูดไทยเลยล่ะหนูว่า
เออ <laughs> กลับมาไทยชัดกว่าเดิม
ใช
เอ่อ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เหมือนไปพักร้อนเนาะเหมือนไปพักร้อน
เออไม่เป็นไรเนาะสองเดือน
อันนี้เคลียร์งานอันนี้เคลียร์งานไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะพร้อมบิน
เคลียร์เรียบร้อยค่ะแต่จริงๆเหมือนจะมีงานที่ต้องบินกลับมาทำด้วยเป็นแบบถ่ายแต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงต้องรอดู
อ่า รอ confirm
ใช่
แต่ก็สามารถถูกไหมล่ะที่เราบอกว่าเรากลับมาได้
ก็ทำได้ค่ะซื้อตั๋วให้หนูดี
เอองานถ้าค่าตัวคุ้มค่าตั๋วก็มา
ใช่
แล้วช่วงนี้คุณเล็กติดถ่ายหนังพรุ่งนี้เขาเคลียร์คิวไปส่งปะ
เคลียร์ค่ะ เพราะว่าเขาถ่ายวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็11ก็เดี๋ยวมาส่งเพราะมันช่วงเช้า
อ๋อ
ตอนเย็นก็ไปทำอะไรก็ได้
2 เดือนที่จะมีที่จะเกิดขึ้นคาดหวังกับภาษาขนาด
โอ้โห
จะได้แบบประมาณไหนเลเวลไหนดี advance ไหน
เอาจริงๆนะ แค่ สั่งกับข้าว ฟังเขาเข้าใจว่าเขาพูดอะไร
ก็ดีแล้วเป็นบุญแล้ว
ก็บุญละพี่ เพราะว่า สำเนียง British accent มันยาก
อืม
มันค่อนข้างจะแบบโอโอกลมๆแบบ
เออเออเออ
ช็อตช็อตช็อตไปหมดอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ จะได้เร็วได้ช้านี่คือขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเลยของหนูในตอนเนี้ย
ถือประสบการณ์เนาะ
เออ
หรือจะไปสัก5
ใช่
เดือนดี
เออ
ไม่ต้องทำมา จริงๆจริงๆตอนแรกวางไว้4แต่ก็แบบ
2 เดือนดีกว่า
ไม่อยากคุยกับเราแล้วหรอ
ไม่
รีบค่ะเดี๋ยวเธอมีถ่ายอื่นต่อ
ลูกค้าลูกค้า
นั่นแหละค่ะ
เออโอเค
โอเค
โอเค
รอบหน้ามาคุยใหม่นะ
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
เอาไปว่าเดี๋ยวค่อยถามตอนหลังกลับมาดีกว่าเพราะว่าเรื่องไปเรียนอยู่อย่างนั้นทุกรอบ
ทันไหมอ่ะ
อ่ะ